สวัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะพบกับช่องกุ๊กไก่อภิสราลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีก็ กุ๊กไก่นั้นมาซ้อมตั้งแต่ตอนตอนบ่ายค่ะ บ่เห็นได้นั่งไปใหญ่หรอนั่งหันลงมาหรือเปล่า โอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นยิงยิงญี่ปุ่น นี่แหละค่ะบรรยากาศในการซ้อมตอนนี้ก็พักซ้อมนะคะ มาซ้อมตั้งแต่บ่ายค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะวันนี้น่าจะมีแบบ เกือบเสาร์คือจังมือเสาร์ค่ะ เพราะว่าต้องรันสคริปต์คอนเสิร์ตใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่า กระสูคือเก่าค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งลงโชว์ของน้องอุ๋งอิงเสร็จนะคะ ถึงลงโชว์แล้วรับรองว่า เปิดฤดูกาลใหม่ รอบนี้แบบมีเซอร์ไพรส์แน่นอนพ่อพ่อแม่ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดนะคะ ต้องต้องรีบเขานะคะเพราะว่าเซอร์ไพรส์แบบเยอะมากหลายโชว์มากเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะให้ดูบรรยากาศข้างๆโดมนะคะบรรยากาศดีมากเลยหลังฝนตก นี่ค่ะพ่อแม่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศทางโดมแบบอากาศดีมากๆเลยค่ะร่มเย็น อันนี้ค่ะ อันนี้ก็พักช่วงพักกันนะคะ เพื่อที่พักโดมวันนันตีพี่โนด
สวัสดีค่ะอยู่ห้องไปจกเข่าไปเอาถุงไปจกขอถุงคนไปจกเข่าแน่
ค่ะพี่โนดค่ะพี่โนด
เอาไปหลายๆเด้อ
ดาราประจำช่องของเรานะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้เขากับเป็นการซ้อมคือเก่านะคะ การ ซ้อมโชว์ใหม่ของเปิดฤดูกาล วันที่สิบเจ็ดนะคะมื่อนี้เขากับมาซ้อมโชว์เพลงของน้องอุ๋งอิงค่ะ
หน้าตาสดใสในแม่เมื่อติ
สดใสบอ
บอ
มันกับอะไรเนี่ยฮะ ขอเพิ่น โอ้
เอาวันมันไปใส่วะมันก็บอก
อังสลามแม่ตดเนี่ยอ่ะปากขึ้นแม่อยากตด
เดี๋ยวหนูพายางทั่วค่ะ
ไปไปไป
พอเยนุเยนุแล้วพาได้กินข้าวแล้วหนาสีหนาบ่สูดีค่ะ ไอ้นั่นอีกหญิงหญิงนะคะ อันนี้บรรยากาศ ขายของค่ะไม่น่าหิว นี่ค่ะ บรรยากาศภายในโดม เดี๋ยวที่ไทยเสาโดมก็เป็นอยู่ค่ะพ่อแม่ค่ะ
โอ้ยใส่แค่มันดีเป็นไงหอย
อันนี้ น้องหยกประภาดาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่กุ๊กไก่
ข้างเนี่ย วันใหม่ วันใหม่ ไม่ เฮ็ดหยังอะ มาเอาสิกินบ่ขนมจีบ เออบ่กินก็อย่ามา เพิ่นขอเงินเยซื้อขนมจีบค่ะยี่สิบบาทจักสิอิ่มบ่บุเพิ่นว่า
เฮาก็เป็นคอนเทนต์ให้ได้ซุหม่องนั่นล่ะ
เอาค่าปิดคลิปให้นี่ล่ะสิเลี้ยงขนมจีบ
บ่กินแล้วอิ่ม
เอาติเอาดีใช่ปะ กินอยู่บ่น้ำ
บ่กิน
คือสำบายแท้บ่ได้เต้นให้บังหันนี่โอ้ย
อย่า
เชลซีอ่ะ
จะใส่คำว่าสำบาย คันให้ไปเต้นเฮาก็บ่สำบายคือเก่า
มันอับเสียงวะย่างไปทางนี้จังหน่อยดู คือจอยลงแท้หนู
ไปลงกิน
ผู้ใดว่าอ้วนขึ้นเพิ่นจอยลงได้นี่ค่ะหนูว่าหรือว่าเป็นน้ำสุดบูหนูว่า
สุดหยังก็ใส่ปกติ
ย่างไปแสงในหนามือก็คืออยู่พระเอกบอยค่ะ
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
โอ้ยถ่ายแล้วเนาะ
มื้อนี้สิบคลิปได้คลิปที่สิบ
แม่นคือกัน
คลิปที่สิบ
แม่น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 
พระเอกบอยก็นั่งอีกวันใหม่คือว่าเขาแท้ค่ะ
อีดีอีหล่อสุดยอดอีหลี
ผู้อยู่โดมคือผู้ทายสั่นผู้อยู่นอกโดมก็ทายอยู่เฮียนเด้
มื้อเช้าก็เอาอันว่าสิถ่ายคอนเทนต์มื้อเช้าอันจูงมอเตอร์ไซค์ไปอั่นป่ายาง
คือบ่ทาย เอาได้ทายบ่
บ่ได้ถ่ายหยัง
คือบ่ทายโอ้ย
สิถ่ายจั่งใดอั่นอั่นจูงมอเตอร์ไซค์ไปจั่งใด
เฮาก็ทายกล้องหน้า
ไปผู้เดียว
ทายเมื่อนึงเฮาก็จูงไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ช่วยคนไปนำแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปซื้อไม้อันแควนกล้องมา ไปค่ะ
เออไม่เซฟฟี่เจ้าก็มีแม่เจ้าคือบ่ทายใส่
เออ
มันสิเข็นไปจั่งใด เข็นมือเดียวมันสิไป
เอา มือหนึ่ง
พ่อพ่อ
ไหวอยู่ติ
ไปได้ไม่ก็ยังไปได้เนาะ
แม่ ปัง
เอาเนี่ย
โอ้ยแม่เขาพระเอกบอยรถรถอ้ายรถจะยางหัวแม่นบ่ก็เลยอยู่ไปร้าน
ยางแตกเขาเปลี่ยนยางให้ว่าซั่น
นี่นะคะไปร้านใส่มันก็บ่ไกลเด้ล่ะบ่ไกลเด้ล่ะแต่ว่า
สี่แยกไฟแดง
เห็นบ่ <laughs> พุ่นล่ะ เพิ่นสร้างความรำคาญนั่นให้ครูครูดีดีเด้อค่ะวันใหม่ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็หยอกตามภาษาเด็กน้อย นางเอกวันใหม่ พี่แบม มีคนถามหา มีคนถามหา เอฟ ซี พี่แบมสาลินี คืออยู่ไกลแท้บ่เห็นฮอดหน้า
แต่ก่อนคิดฮอดเฮาก็ว่าซะแต่
บ่ได้คิดฮอดดอกเห็นหน้าซุมื้อ
ฮอดกันเนาะ
สัมภาษณ์ก่อน
แฟนเราคิดฮอดกัน เนี่ยแหละล่ะ แฟนเราคิดฮอด
โอ้ยมันอับแสงว่ะ
เลยกันอ่ะ
มันมีแสง
แฟนเขาคิดถึงกันอ่ะ
เอาเพิ่นถามหานางเอกสาลินีเนาะก็
นั่งอันนั่งเองใช้บัน
เออนางเอกสายหวาน
เดี๋ยว เขาถามหาสาลีนี่แล้ววันไหมว่าหยังก่อน
เอานางเอกสายหวานมันนั่นอิหยังมันแสงมืดยาวไปคน มันบ่เห็นหน้าเอาบ่แม่นมาหันมันใหม่ก็บ่เห็นหน้าคือกัน
กู แบบ เจ็บหัวใจหักตับหนูอ่ะเจ็บกลัว
บ่แม่น มาสร้างความรำคาญให้แต่แม่ปีอยู่นี่แต่วันใหม่
กินแล้วบ่เขา
บ่ค่ะโอ้ให้ทายนางเอกสาลินีแน่ ทางนี้ทางนี้
เข้าห้องบ่ มันมืดป่ะ
เป็นหยัง
มันมืด
อ๋อนี่แจ้งแล้วแต่แสงแล้วนี่
น่าสิบ่แจ้ง เพิ่นสิว่าเอื้อยบ่สวย
นั่นเห็นบ่แต่แสงแล้วสวยแล้วนี่
แน่
เอาเพิ่นถามหาว่านางเอกสาลินี ร้องเพลงคู่กับพี่แบมดูเนาะเพิ่นว่าคือกันว่าซั่นว่า
อืม เขาก็ให้เป็นครูกินเด้
อืมคิดโอ้ย แต่ว่าเพิ่น เหม็นบ่เหม็นแหมมาหาหอมผู้อื่น
ปาดเนาะ
บุรีบ่ยายกูกัน
น้ำบ่อาบมาหาหอมเฮา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอ้ย แม่ แม่เปลวกัน
คันว่าหากแตกก็สิว่าเฮาโพด
อย่ามันไม่เชื่อโลกอีหลี
ปาด รถทัวร์ลงยายกูค่ะตอนนี้ เอาไว้ผู้ชายหอมแน่
เออ
เจ้าของเป็นเกย์กะว่า
สิมาทั่วลงอีหยังบ่หอมเจ้าของตัวทั่วลงหอมแก้มผู้อื่นเนาะ
เป็นคือจังคู่เอกกะว่าแน่ อืม
เบิ่งแหน่ไข่ไข่พะนะไข่ได้มือเดียวเท่าตัวนี่
มันยัง
อุ้ยมันจะไข่ยัง
แม่
อย่าเสียงดัง
มันจะไข่ยังมันคานนั่นนะ
ผู้ใด
เออพี่แบบว่าดีแท้
นี่ยัง นี่ยังสามารถเฮ็ดมันได้อยู่ตี
นี่
โรคไข้ไข้เจ็บอีหยังคือได้ถือโซดา
คู่กินแล้วบอกเขานั่นนะ
สิกินโซดากับน้ำผลไม้ซั่นเด้เดี๋ยวนี้อยากกินหยังแบบ
เชื่อไว้หรอก
โอ้ย
สดชื
สดชื่น
่น กินน้ำอัดลมบ่ได้ไง
อ่ะ คู่นี่คือมาข้าวรุ่นกรรมเด็กน้อย
เอาไปหยัง
กรดไหลย้อน
โอ้
แฮ่งซ่า
พี่แบมเป็นคือกุกอยู่ติคัน
คู่ขาคือบ่ไปอยู่วัดเป็นพระ
ฮะ
กุกคันกุกเป็นกินนี่กุกก็เป็นดูเด้
ก็ได้นั่น พระวัดป่า
เป็นกินกินบ่ได้
กินข้าวเหนียวดูๆนี่ก็บ่ได้
ข้าวเหนียวก็บ่ได้
ต้องยำแบบละเอียดเลย
นอนบ่ได้เด้
แม่นคือกันเป็นคือกันเกือบโอ้ยเป็นดู
อือ อือแล้วก็จ่อยลงบาดนี้จ่อยลงว่าซั่นว่าแม่นโอ่ง
ใจลงดีนะอุ้ยน่ากลัวแท้
ฝากติดตามด้วยนะคะ โชว์ใหม่นะคะ
เออเออ
แม่นค่ะ
กูกับแบมค่ะ
เลิศหลายเลิศหลายเลิศหลายเขามีคนทำหน้าที่แทนแล้วค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ
แม่น ใช่วันไหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยก็ได้นะคะ
แม่นค่ะเพราะว่าหนูกับพี่แบมตัดตัดชุดใหม่เนาะแย่
เป็นกำลังใจ
มีช่วงใหม่เราก็ดีใจแต่ว่าเราได้รับโอกาสแล้วก็เราก็ต้องหาเนี่ยมา support ตัดชุดใหม่
แม่นหาแนวมาอันนั้นเนาะ
แต่ว่ามันก็ตกเฮาอีกแล้วเนาะ
<laughs>
ก็สู้เก่าค่ะช่วงใหม่เราก็ตัดชุดใหม่ก็สู้คือเก่า
ค่ะ สู่คือเก่า
ไปในแนวใดจะฝากพ่อแม่ติดตามด้วยนะคะ
ผิดคีย์ผิดเมโลดี้แหน่ก็อภัยด้วยค่ะ
แม่นค่ะมื้อนี้ก็สิซ้อมอีกกันบ่เอ่ย
ยายกวก
แม่น
ไอพี่แบมเฮ็ดหน้าที่เบิง
บ่ให้เท่านั้นล่ะ
ช่วงสุดท้าย ไม่เอา
เขาเป็นยูทูบเบอร์ค่ะหนู
เอาเห็นบ่เราเฮ็ดได้พ่อแม่ค่ะมื้อนี้อย่าเฝ้าเบิ่งหน้าน้องไม้เด้อค่ะ
ให้
เบิ่ง
ปกติมันไม่ปิดคลิปให้แหม่พี่แบม
น่าลองเบิ่งหนึ่งสอง
มื้อนี้พี่แบมให้
ครบแล้วยังครบแปดนาที
สาม
ให้พี่แบมพบให้พี่แบมปิดคลิปให้บ่ทันได้
แล้วยัง
เอาครบ
ฮอด บ่ได้ฮอดเจ็ดบ่ได้ว่าได้อยู่
แล้วบอกแล้วก็แปดนาทีพอดีเด้
อีกหนึ่งนาทีหนึ่งก็ได้เนาะ
แม่นอยู่อ๋อพี่แบมตอนนี้นี่สิปิดให้เด้อค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ
คุณน่ะคุณน่ะเอ้ยเลิศหลายเลิศหลายเลิศหลายอัดคลิปกันนะ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อแล้วก็ฝากติดตามนะคะ ซื้อส่องมาจากไหนกุ๊กไก่ลำเพลิน Official นะคะ
กุ๊กไก่แม่นค่ะแล้วก็ช่องช่องพี่แบมนำแน่
ติดตามให้น้องน้ำเด้อค่ะ
แล้วก็วันใหม่อารยาลำเพลิน Official ค่ะ
แล้วก็ติดตามให้หนูนำแบมสาลินีลำเพลิน Official ค่ะ
แม่โอ้พี่แบมคนติดตามหลายอยู่แล้วค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เฮ้ยเลิศหลาย
แม่นค่ะ
หนุกุ๊กกับแบมนะคะ มีโชว์ร่วมกันนะคะ ปีนี้แล้วก็ฝากเป็น
แม่นบ่เกี่ยวกับวันใหม่
กำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบ่ว่าสิไปเล่นอยู่ไสกะ เป็นกำลังใจให้พวกหนูในเด้อค่ะเด้ออยู่ได้เพราะพ่อพ่อแม่แม่
แม่นค่ะ
เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นะคะฝากด้วยนะคะ
แม่นค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อนางเอกแก้มหันมานางเอกวงสองคือใหม่แท้ค่ะบ่นางเอกวงหนึ่งแต่ละคนเนี่ยคือ
บ๊ายบาย
คือคนบ่อาบน้ำนี่ละเนาะ
เก่าแท้อื้อนางเอกวงสองคือใหม่แท้เพิ่นออกมาจากห้องค่ะสิไปไสแก้มอ๋อโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพ่อแม่แม่ค่ะหนูกะมาถ่ายบรรยากาศการซ้อมบ่รบกวนเวลาพี่แบมแล้วค่ะขอบคุณค่ะกินมาแต่เฮียนแล้วเอ้ย
ยังมา หากินข้าว บ่
แม่น
แต่ว่าอันผู้เฮือนไก่เนาะเฮือนเฮาล่ะไก่
ไปดอกเบื่อวันใหม่ว่ะ
อุ้ยยังมาหอมไหนถ่อมันสิเก่า
เนาะเออจะอีหยังสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพ่อแม่แม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูคลิปหนูนะคะเราจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย